สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ที่งานขาวดำพี่น้อง งานศพพ่อน้องขวัญ ปู่น้องหมวยเนาะ เมื่อคืนนี้ออกเมื่อบ่แม่นเที่ยงคืนบ่ เที่ยงคืน เพื่อสิได้นอนก็เกือบตีหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงกว่า นอนไปนอนมา เพื่อสิได้เข้ามาอีกทีก็เก้าโมงกว่า <coughs> อ่าก็สิเป็นช้างน้อยเนาะ ย่างดูแลงาน ดูแลซื่อซื่อหั้นบ่เฮ็ดหยัง
บ่
อืม
ปลาจนเซ่บ่
<laughs> ป๊าดโตโพดคักอีหลี เราสิได้หามเตียงตัวนี้เข้ามาอีกเด้อเฮ้ย เราสิตำบักหุ่งหั้นเดะ มันแดด
สิเขียนข้าวไปทางได้ล่ะ
เก้า
บ่ แล้วซะก่อน
ยังบ่ยังได้ก็เจ๊ใหญ่เฮ็ดหยังก็คือเมื่อยกูเมื่อยโอ้ยว่าเพิ่นในหน้าโลมคือนี่ล่ะกับอีแม่สองคนเจ้าก็จนเป็นอย่างอื่นเมื่อย เจ๊ใหญ่ทำแบบนี้แม่ อุ้ยผลได้ใจอย่างนี้เนาะ
อืม มันเตาใหญ่
ค่ะ
โอ้ยยาไปให้นี่กูว่า
หนังมันน่ะสิเฮ็ดแนวใดเฮ้ย
หามันเป็นหยังเนาะ
มันเป็นอันน่ะ เป็นรอย
เอาว่าพอนั้นนะเขามาแล้วก้อยกินเจ้ามาเล่นไพ่
อืม
เนาะ
ไว้พระเจ้าอืม ก้อย ก้อยมาแล้ว
แล่แล่แล่มาเผาบ่เฮ้ย เผาแช่น้ำ
เขาขูดเขาลวกขูด
ขูดเผาแล้วก็ขูดใส่น้ำเกลือ
ลวกลวก ลวกน้ำฮ้อน
เขาเฮ็ดแนวใด ลวกเอาบ่
ไอ้สิไปลวกบ้า
อ้าว ก็ลวกเองนี่แหละ
เขาเผามันดำแล้วมันจึงสีเหลืองนั่นเด้
อุ้ยต้มน้ำฮ้อนแล้วก็จุ่ม
เจ้าอย่าเผาเมื่อฉัน
อืม
เจ้าอยู่เห็น
จุ่มน้ำฮ้อนแล้วก็จุ่มจุ่มแล้วก็มาบวงขูดโลด
ขูด
โอ้ยอะไรป้า
จะเผา
ลูกไผ่แม่สอน
เจ้าเจ้าอย่าเผาเมื่ออยู่น้ำ
อือ
ลุย
ร้านร้านเนี่ยมันมีไผ
ขูดขูดแล้วก็เผา
สรุปเจ้าสิได้เฮ็ด
เธอเป็นคนออกเธอเป็นคนออกอัน
อย่าว่าว สบายดีพี่น้อง
ออกหัวคิดเองออกความคิดเธอแสดงความคิดเห็น
อย่าว่าวแล้วอย่าว่าวแล้ว
เธอก็ต้องเป็นคนทำ
อารมณ์อยู่น้ำร้านไปก่อน
เอาอันเอาแบบน้องสร้างโลดอันอันใส่น้ำเกลืออันใส่เกลือขูดโลด
บ่บ่มันง่ายแล้วแบบนั้น
อืม
เอาเพื่องนั้นเอาเพื่องใส่ทางในมันเอาทางนอกนี่กิ้งเขาก็แล้วก็เผา
น่ะ บ่ความคิดนี่สิบ่ได้กลับบ้านจังก่อน
เอาเฟืองเข้าทางใน
แม่นเอาเพื่องเขานี่ได้นี่เพื่องเขานี้เขาก็ก้อจังซี่ก็
คือห่อม้วนนั่นเด้ ม้วน
อืม
เผาเขาก็ไปเผา
เอา เผาแล้วมันสิเป็นแนวใดบัดนี้
ไปเผาแล้วก็ใหม่มันก็ใหม่แล้วก็เขาก็มาขูดออก
มันเป็นต้อนแล้วมันงอมันคดกิ่ง
เอาสมองมันน่ะผู้ใดสิกิน
เขาเจ้าไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่ไว้มกไว้
ใส่ถุงยาง
เปิดหม้อดูเฮ้ยตัวนี้ เบิ่งต้มเปื่อยของเรานี่ เฮ้ย แจ้งข่าว ปอดไปไสเบิด หือ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
มาทาตั้งห้าเนี่ยสองถ้วย
ตักเองโลดช้าง
อุ้ย
ปิดแล้วได้
อืม
บ่ โอ้ยหลอนเจ้าจะของเก่าแล้วบ้านนี้
กูให้มึงนะปั่นกินข้าว
อือเฮาบ่อยากป่า
คำหนึ่งสองคำ
อืม
ของเฮานะ
แม่น้องดำเอาเตาไปพู้นน่ะเฮ้ย ตัวนี้น่ะ บ่ได้ใช้บ่แม่นบ่
เอาเข่าพื้นเตียงแล้วเนาะ
<coughs>
บ่อันตัวนี้ก็แล้วแล้วยกออก
ฮ้อน
โอ้ยมาจากอาจากป่า
ตกลงกูเป็นอาหรือเป็นป้ามึงติ
ป้า
อืม
อีพ่อว่าป้าเขาเลยเอิ้นผิดมาตลอด
อืม
จ้าจ้า
แล้ว
จ้า เอาจานมาให้ไปเลยนะ ว่าสิไปแต่งอันเครื่องอันนั้นว่า เครื่องอัน เพลงเนาะ
นี่ก็จะเป็นหม้อแกงของเรานะฮะ
อาจารย์นี่บอกอาจารย์ยาวบอก
อืม
จานใหญ่อะไง ข้าว่าพิษนั่นแหละอันนั้น ก่อนนะห้องล่าลูกปะเทา
เออ <coughs> แม่น แม่น ลิ้นมันก็ลงในนี่เลยแม่นบ่ <laughs> ตัวมันคัก เนาะ เออ ตัวมันสิแซ่บเนาะ
ก็ตอนใหญ่ๆพุ่นน่ะ
แม่น รู้สึกว่าต ตอนใหญ่เกินไปเลยนะ
โอ้
ลิ้นมันนี่
ตอนห้าวมันให้มันแม่น
หม้อนี่รู้สึกว่าเห็น เห็นได้ชัดเลย
แสดงว่าเอาไว้กินเอง
<laughs>
หมอพิเศษ หมอพิเศษตัวนี้
บ่ยังหัวบ่
อิหยังเกาะน่ะเห็ด เอาเห็ดมาส่งซั้นบ่หรือแนวใดเกาะ
มาขาย
อ๋อ
เจ็ดไม่ได้คุยอะไรนี่มัน
อิหยังมันในกระสอบนะ
ถาม
กับแก้วมัน
โกยมันพอเท่า โอ้ ที่แบบนี้นะ มีแต่อันนี้นะเขาแล้วก็ก้อยคือมันกินเลยคือเราเขามาเปลี่ยนเด้ อ่า เลยนอกเลยแล้วเขาใส่กัน เอามาว่าเนี่ย เอามาว่าเนี่ยเอามาเนี่ย
เอาสิเอาข้าวดีบ่เอาข้าวเหนียวได้เนาะ
เอาไปไหน
เบิดและบ่
เบิดแล้วแหละเด้อหนังน่ะ กะเทินได้จับแหละ อย่าพาวล้างมือ
แล้วเตรียมแล้วก็เจ้าอันขูดไว้เลยแล้ว
อ้อ
ขูดเผาไปก้อยสู้เขาเจ้ากินมาแล้ว ไปทงไว้แล้วแม่ ไปทงไว้ตู้เย็น แม่มกนะเออ
เอาเขา เอออะไรกันค่ะ เขา
พวกบัตร พวกยาสูบ
<coughs> มื้อแลงจั่งสิขนเข้ามาขาย
กะบัตรดูดวง มา เขาเจ้าถาม
เมื่อคืนนี้ขายอยู่เบิดคืน
ขายดีอยู่
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้อยู่ <laughs> มันสาดผู้นอนเฝ้าร้านบ่ได้หลับได้นอน เที่ยวแต่ไปปลุกเขา
มือแจกแล้วนะเขามาขายอีก
อืม
ตั้งอะไรเนาะคนหลายอยู่บ่เนาะ บ่
บ่หลายเขาวะ
น้อยคือเฮาเห็นบ่ได้กัน
มันหนึ่งข่าวคือปัญหาแนวปิด
หน้าขาวเปิ้นเวิ้นน่ะอย่างหล่อเลย
ใช่ นะ
อืม
ดวงนะ
อืม
ภูมิ
ไผอะน่ะ เออ เอฟ ซี กู กูก็ได้ว่าผู้ใดยืนแต่เฮิง จับดู มันจี้แล้ว ผู้น่ะผู้เขาเจ้าเข้ามาก็ มีแต่ผู้
อืมอย่ามา
สูเอ๋ย
เลยมาพี่เลย
อือ
มันสองงานเลยเนาะ
เขาเจ้าก็สิแห่ตัวนี้ไปแล้วก็ไปแห่ตัวนั้นเข้าอีก
นี่เลย
พี่น้องเอ้ย จักแม่นซาด <coughs> เจ้าภาพอยู่ไสบัดนี้สู
แต่อันเนี่ยพอได้แบ่งกันบ่หรือว่าอันนี้แล้วก็ทางงานต่อ
พอแบ่งกัน
แบ่งกัน
แบ่งกัน
สององค์นั่นน่ะ
เหลือสอง
อยู่นี่สององค์
อือ
อยู่อันนี้จะสองกันบ่หรือสองหรือสาม
จัก
หาย่อเธอเดียวเนาะ ย่อแล้วแล้วก็เนี่ยพอสั้นแล้วแล้วก็ย่อเนาะ
อือ
ย่อตัวเดียว
เตรียมหามนี่ มึงอย่าพาไปไส เตรียมหาม หามเตียงยามเข้ามานี่สิมาตำบักหุ่งนี่ นี่เขาสิเอาอาหารนี่ เข้ามานี่ นี่เขาก็ยับมานี่ เขามา เขามานั่งตำทางพี้
แล้วก็ตั้งติดนี่ก็ได้ติดไปเครื่องหนึ่งให้มันจง
อืม จง จงไว้ปองหนึ่ง อะหยัง เตาไฟ
ต้องหามหลายๆคนนะ
เฮ้ยมาซิมมึงดูนี่ ซิมมึงละ ซิมมึงดูซุย ยังบ่ทันลงหยังล่ะวะ แต่ว่ามันน้ำน้ำเก่ามัน
คนหนึ่งให้จะเอามาแล้ว พ่ออะไร
แซ่บ
อืม เออปรุงเนื้อกันบุกินนวล
บ่อันยังบ่ได้ปรุงหยังเป็นน้ำเก่าของหม้อตักเสิร์ฟใส่หม้อนี่ ก็เลยบ่ได้เติมน้ำ
จักน้อยกะเอาเกลือลงหน่อยหนึ่ง แต่พอแล้วหน่อยหนึ่งหากกันสูตรธรรมดาน่ะพอแล้ว
เดี๋ยวกูสิซิม พู้นน่ะนางเจ้พู้น พู้น เจอกันอีกแล้วนะคะเธอ พู้น <laughs> ก็สร้างมันเด้
ไหน
อีเจ้
มันมีน้ำอยู่ในถังมีโออยู่
อืม ไส มีมาล้างมือหน่อยไหม
บ่สิละ
มีหนึ่งเข่าบ่แน่นอนนี่
แม่เขาเจ้าหนึ่งหวด
มีมีหน่วยหนึ่งเฮ้ยมีหัวหนึ่ง ว่าแล้วเนี่ยหา
เขานะ
อืม ฮะ คนหลายบ่ คนหลายบ่